สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ที่หยุดรถคำกิ้ง ข้างหน้าเดี๋ยวมีขบวน 418 หนองคายนครราชสีมานะครับ เข้า ก็ยังมีรถขบวนมาจอดรับส่งผู้โดยสารนะ จริงๆกัน ขึ้นรถที่เนี่ยก็สามารถไปเข้าสู่รถอื่นๆของระบบรางได้นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังหลังจากที่ขบวนรถไฟผ่านไปแล้วกันนะครับ วันนี้ตรงนี้มีอยู่ 3 ขบวนนะก็มีขบวนที่ 415 416 แล้วก็ 418 นะครับ ก็เป็น 415 นี้ก็คือจากโคราชไปหนองคายนะครับ 416 นี่คือออกจากอุดรนะ จริงๆ เวลามันเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนนะครับ ต้องเข้าไปดูในเว็บเพจการรถไฟด้วยนะเขามีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ เวลา 416 เนี่ยจริงๆ ออกอุดรตี 5:15นะ 418 นี่ก็เป็นหนองคายนครราชสีมานะครับ จริงๆ นี้มาถึงนี่ประมาณบ่าย 3:40 กว่าๆนะ ประมาณนี้ไม่ใช่ 57 นะ เปลี่ยนเวลาแล้วเดี๋ยวรอขบวนมาครับ ครับผม อันนี้จริงๆก็จอดนะแต่ว่าจอดเลยนะครับเลยปกติก็ตรงนะ อันนี้เลยไปหน่อยนะครับ โอเค คือขบวน 418 นะครับทำไมถึงยังมีขบวนรถจอดอยู่ แต่ก่อนต้องเล่าก่อนว่าคำกิ้งเนี่ยเคยเป็นสถานีนะ เป็นสถานีรถไฟมาก่อนนะครับ แล้วก็ยกลงน่าจะปีพ.ศ. 2528 ข้างหน้ามันจะเป็นเนี่ยถังน้ำเลยนะครับถังน้ำที่ฝังลงไปใต้ดินอยู่ข้างล่างเลยยังมีอยู่นะแต่ว่า มันมีฝาที่มันเปิดอยู่ ก็ถ้าใครมาก็ระวังตกนะครับ มันลึกนะครับ ประมาณนี้ แต่ก่อนเคยเป็นสถานีนะ แล้วก็ยุบลงไป แต่ก่อนคือ รถไฟเนี่ย สถานีเนี่ยเขาสร้างมาแต่ก่อนคือนอกจากรับส่งผู้โดยสารแล้วก็ยังเป็นสถานีหลีกเนาะ แต่ก่อนก็จะมีทางหลีกนี่อยู่ทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยุบไปเยอะแล้วเหมือนกันหลายๆสถานีแล้วกันนะ ก็ถ้าใครดูช่องผมก็จะรู้ว่ามันมีสถานีไหนที่มันยุบไปบ้าง ในเส้นทางนี้ก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับ แต่ จะเห็นว่าเส้นทางใหม่ๆ อย่างเช่นที่จะสร้างใหม่เด่นชัยเชียงของ เชียงรายเชียงของเด่น ชุมทางหนองแวงไร่บ้านไผ่ถึงนครพนมก็มีแบบนี้เหมือนกันก็คือเหมือนเป็นที่หยุดรถนะครับ ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ มีไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือมีไว้ในการที่จะ รับส่งผู้โดยสารเข้าสู่ระบบรางเนาะคือขึ้นรถไฟอย่างเนี้ยขึ้นไปในอนาคตอ่ะไปต่อรถไฟความเร็วสูงได้ไหมตอบได้นะครับได้นะครับ เช่น ขบวนเมื่อสักครู่คือรถท้องถิ่นรถท้องถิ่นนี้คือจะจอดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานีหรือที่หยุดรถหรือป้ายหยุดรถอะไรต่างๆนะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยยังมีการจอดรับส่งผู้โดยสารอยู่อย่างเงี้ย ก็จะจอดรับส่งอยู่ หลังจากที่เราขึ้นขบวนนี้เราก็จะไปลงที่สถานีใหญ่ ก็คืออันนี้อาจจะเป็นท้องถิ่นหรือในชุมชน ซึ่งขบวนรถเร็วหรือรถด่วนก็จะไม่จอด ฉะนั้นเราขึ้นรถท้องถิ่นแบบนี้ได้ แล้วไปลงสถานีที่จอดเป็นรถเร็ว ซึ่งถ้าเราต่อรถเร็วก็จะเป็นรถเร็วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือวิ่งระยะทางไกลก็คือ หนองคายกรุงเทพอย่างเงี้ยอุบลกรุงเทพ หาดใหญ่กรุงเทพอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพประมาณนี้ หรือรถด่วนก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะขึ้นรถด่วนสมมุติว่าเราไปเนี่ยห้วยสัมภาษณ์เนี่ยอย่างไปห้วยสัมภาษณ์อย่างสถานีต่อไปที่รถเร็วจะจอดนี่คือห้วยสัมภาษณ์รถด่วนอาจจะไม่จอดจากนั้นอาจจะต้องไปขึ้นกุมภาวาอย่างเช่นเป็นต้นแล้วก็ ต่อไป ที่สถานี อื่นๆ หรือปลายทางที่กรุงเทพนะถ้าสมมุติว่าในอนาคตเรามีการสร้างรถไฟทางความเร็วสูงเนาะ คิดซะว่าสมมติว่าเนี่ยต้องไปทางนี้มันจะไปทาง ขอนแก่น ส่วนทางเนี้ย จะไปที่ อุดรธานี จะไปที่อุดรธานี โอ้มีฮอบินมานะ <laughs> ถ่ายฮอหน่อย ตรงนี้มันมีสนามบินนะครับ ก็จะมีฮอมีเครื่องบิน นะครับ หรือเครื่องบินรบเนี่ยมาบ่อยๆนะ ทางนี้ไปอุดรนะ สมมติว่าผู้โดยสารต้องการที่จะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงก็นั่งจากขบวนนี้ไปขึ้นที่อุดร หรือจะไปต่อรถไฟที่มันเป็น ขบวนรถไฟ ทางไกลอย่างเช่นนะจะไปกรุงเทพจะไปกรุงเทพไม่อยากจะกลับไปขึ้นที่อุดรไปยังไง ก็ไปขึ้นที่ห้วยสัมภาษณ์ก็ขึ้นขบวนเมื่อสักครู่ไปรอที่ห้วยสัมภาษณ์แต่ว่ารถมันจะมาช่วงเย็นนะ แต่ว่าตอนนี้คือถนนหนทางมันสะดวกคนก็ไปรอขึ้นไปขึ้นรถทัวร์รถบัสอ่ะคนไม่รอหรอกแต่ในอนาคตนะมองถึงว่าความถี่ของจำนวนรถไฟหรือรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็สามารถต่อจากขบวนนี้เข้าไปได้นี่คือความสัมพันธ์ของที่หยุดรถนะทำไมถึงยังมีที่หยุดรถอย่างนี้อยู่นะครับ หอ มีหอบินผ่านด้วย อ่ะโอเค คราวนี้เมื่อรถมาจอดเหมือนเมื่อสักครู่นี้เราสามารถขึ้นไปซื้อตั๋วบนขบวนรถได้นะครับ ประมาณนี้หรือถ้าเราไปขึ้นที่สถานีแล้วก็ตีตั๋วลงที่นี่ได้นะครับ ไม่ติดเนาะแต่ว่าบางที่อ่ะจะเห็นว่ามันมีที่ผมเคยไปถ่ายเนาะบางสถานีที่เคยมีขอบชานชาลา ทำไมถึงมีขอบชานชาลาทำไมไม่มีป้าย หรือบางที่มีป้าย คือบางที่เขาก็ล้มป้ายเนาะล้มป้ายลง คือเอาป้ายออกนั่นแหละง่ายๆ คือเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนว่าสถานีนี้ยังให้บริการอยู่ คือส่วนใหญ่เขาจะมีป้ายอยู่อ่ะก็คือเขาจะเข้าใจว่าหรือประชาชนจะเข้าใจว่าเฮ้ยสถานีนี้มีรถไฟจอดอยู่เขาอาจจะมาขึ้นได้แต่ว่าหลังๆคนในพื้นที่ก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะประมาณนี้แล้วก็การนิยมในการขึ้นรถไฟเนี่ยมันไม่ได้นิยมแล้ว บางสถานีก็เลยยังเห็นว่ายังมีป้ายอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะมีคนถามมาว่าเนี่ยมันขึ้นได้เลยเหรอมีรถจอดด้วยไหมแล้วขึ้นไปไหน เราขึ้นไปกรุงเทพได้ไหมได้ นะครับ อันนี้อาจจะมองว่ามันอยู่ใกล้หนองขอนกว้างใกล้อุดรมันก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องมาขึ้นตรงนี้หรอกสมมุติว่าอันนี้คือ อยู่ไหนดี คิดซะว่าอยู่บ้านดงเรืองแล้วกันบ้านดงเรืองก็จะอยู่ใกล้ๆกุมภาวาเนาะสมมุติว่าไม่มีสถานีกุมภาวาแล้วก็เป็นบ้านดงเรือง จะมาขึ้นรถไฟไปกรุงเทพตอนเย็นไปยังไงนี่แหละต้องคิดว่านั่งรถไฟนู้นไปลงที่อาจจะไปลงที่สถานีโนนสะอาด หรือมาลงที่ อุดรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือบางคนที่อยู่หนองตะไก้หนองตะไก้รถเร็วไม่จอดเนาะ ก็ช่วงเช้าก็จะมีรถด่วนเนาะแต่ก่อนมีรถด่วนมีรถเร็วอย่างเงี้ยก็จะขึ้น รถตอนเนี้ยตี 5 ตี 5:55เนี่ยขึ้นจากขบวนนี้ไป สมมุติว่าผมจะขึ้นขบวนตอนเช้ารถด่วนมี8 โมง8 โมงประมาณ8:20ผมไม่อยากไปขึ้นอุดรนะสมมุติว่ามาอยู่ไกลกันโอ้โหประมาณ30 โลเลยไกลมากนะครับเลยมาขึ้นที่นี่ เสร็จแล้วเราก็ผมก็นั่งจากสถานีนี้ไปลงห้วยสัมภาษณ์ แล้วรอขึ้นรถด่วนขบวน76หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์ได้นะครับเป็นต้นหรือต่อไปถ้ามีรถความเร็วสูง ก็สามารถไปต่อขึ้นได้ ช่วงเฟสแรกระยะแรกก็จะมีที่โคราชถึง กรุงเทพเนาะฉะนั้น บางคนอาจจะนั่งรถไฟเนี้ยไปลงที่โคราชแล้วก็ต่อจากโคราชไปกรุงเทพนะประมาณนี้ก็ได้เนาะประมาณนี้คือ คนก็มองว่ามันลำบากแหละผมว่าก็จริงๆนั่งรถทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความสำคัญอยู่ ในอนาคตนะทางรถไฟจะมีการสร้างอีกหลายสายนะผมบอกก่อนหลายสายมากๆคือหลายสายที่จะเชื่อม ต่อทั้ง ตะวันออกตะวันตกยังมีอีกหลายสายนะครับมันก็จะออกเป็นก้างปลานะครับคือขยายออกในตัวเมืองอาจจะมีตัวรถไฟรางเบานะครับหรืออาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆรถ BTS MRT นั่นแหละนะครับอยู่ในจังหวัดเพื่อจะนำส่งผู้โดยสารจากเขตตัวเมืองหรือเขตรอบๆตัวเมืองเข้ามาในจังหวัดจังหวัดก็เข้าสู่ระบบรางระบบรางก็เข้าสู่ระบบรถไฟทางไกลหรือเข้าสู่ระบบรถไฟความเร็วสูง ได้นะครับประมาณนี้เหมือนกันกับรถไฟ MRT สายอะไรอะ สายสีน้ำเงินอะผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับ สายเฉลิมรัชมงคลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันจะเป็นรอบวงแหวนใช่ไหมครับก็คือเริ่มต้นที่สถานีหัวลำโพง นะครับปลายทางคือสถานีบางซื่อตอนนี้มันคือเตาปูนนะ มันจะเป็นวงแหวนแล้วก็จะมีรถสายรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆเนี่ยมาเชื่อมต่อ MRT BTS ARL Airport Rail Link นะครับแล้วก็รถไฟสายอื่นๆที่มาเชื่อมต่อเพื่อจะนำส่งระบบรถไฟคือจากสายสีแดงจะไปต่อสายสีเหลืองสมมุตินะมันไม่ได้เชื่อมต่อกันก็จะใช้การส่งต่อผ่านสายสีน้ำเงินเหมือนกันกับอันนี้แหละคือ ตัวสถานีที่มันเป็นที่หยุดรถแบบนี้นะครับก็คือนำส่งสถานีระดับชุมชนเข้าสู่สถานีระดับอำเภอหรือจังหวัด จากจังหวัดอาจจะเข้าสู่ระบบรถไฟทางไกลหรืออาจจะเข้าสู่รถไฟความเร็วสูงเพราะว่ารถไฟเนี่ยบางจังหวัดก็ไม่มี รถไฟความเร็วสูงนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนก็อาจจะไม่มีนะแต่ว่าสายนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็มี หนองคายอุดรอุดรเสร็จก็ไปที่ขอนแก่นขอนแก่นบ้านไผ่ บ้านไผ่ บ้านไผ่แล้วก็ ไม่แน่ใจผมจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจว่ามีบัวใหญ่ไหมแต่ไม่น่าจะมีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ไปโคราชโคราชสระบุรีสระบุรีอยุธยานะครับเป็นต้นคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับคือ มันไม่ได้มีจอดทุกอำเภอนะครับแต่จังหวัดเนี่ยอาจจะมีจอดเกือบทุกจังหวัดเนาะประมาณนี้สำหรับรถไฟความเร็วสูงนะครับนี่แหละเหตุผลสำคัญเลยทำไมถึงยังมีที่หยุดรถแบบนี้อยู่มีความสำคัญยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้แล้วก็แต่ก่อนเนี่ย ก็หลายๆที่ที่เป็นที่หยุดรถหรือป้ายหยุดรถอย่างนี้ก็เคยเป็นอดีตสถานีบางที่ก็ยกเลิกการใช้งานไปแล้วบางที่ก็ยังอยู่อยู่นะครับถ้าได้ดูในช่องผมว่าทำไมผมถึงออกสำรวจอย่างนี้ก็คือมันเป็น หนึ่งในสถานที่ที่เป็น ความเขาเรียกอะไรมันเป็นประวัติศาสตร์ของรถไฟด้วยนะครับประมาณนี้เนาะก็แวะมาถ่ายให้ดูนะครับ ขึ้นได้นะอยู่นี่นะผมจำไม่ได้ว่าไปอุดรกี่บาท2บาทหรือ3บาทนี่แหละนั่งจากนี่ไปนะครับผมจำไม่ได้แล้วประมาณนี้ถ้านั่งจากหนองตะไก้ไปอุดรเนี่ยรู้สึกว่าจะ4บาทเนาะการรถไฟนี่ก็ค่อนข้างถูกแต่รถมันร้อนนะต้องบอกก่อนมันเป็นรถชั้น3ถ้ารถแอร์นี่ก็จะมีค่าธรรมเนียมมันก็จะแพงนะแพงกว่ารถทัวร์อีกสมมุติว่าไปถึงขอนแก่นเนี่ย200กว่าบาท200ประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าเรานั่งรถตู้ก็100กว่าบาทนะแต่อนาคตก็อยากให้ปรับราคาให้มัน เหมาะสมแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ มากันก่อนครับสถานีที่หยุดรถคำกิ้งครับ